เรามาถักตัวกระเป๋าแถวที่4กันนะคะ โซ่2ถัก F ลงในหลักที่เราขึ้นโซ่ มาร์กหลักแรกไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะถัก F ไปอีก1หลักนะคะ อีกหลักหนึ่งค่ะ ก็ได้2หลักแล้วนะคะ แล้วก็ถักโซ่2ค่ะ เว้นหลักนี้นะคะ เว้นหลักตรงนี้ค่ะ มาถัก X ลงในช่องนะคะ ถัก X หรือควักธรรมดา นี่ค่ะ แล้วก็ ปลดทั้งสองห่วงเลย อันนี้คือ 1x นะคะ แล้วก็1โซ่ค่ะ ข้ามหลักนี้ ทำ x ตรงนี้อีก1ค่ะ แทงลงไป ควักขึ้นมา แล้วก็ปลดทั้งสอง นะคะ โซ่2 x โซ่ x นะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ พันหัวเข็มไว้รอเลย เราจะเว้นหลักนี้นะคะ ทำ F ในหลักถัดไป แทงผ่าน2เส้น ปลด2แล้วก็ปลด2จะได้ลายแบบนี้ค่ะ เราก็จะถัก ไปอีก4หลักนะคะ รวมกับหลักนี้ก็เป็น5หลักค่ะ นี่ถือเป็นหลักที่1นะคะ ต่อไปหลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5นี่นะคะ แล้วเราก็จะวนกลับมาทำลายแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ คั่นระหว่างลายก็5หลักนะคะ ตามด้วยโซ่2เว้นหลักนี้ถัก x ลงในช่อง นี่นะคะ โซ่1ข้ามหลักนี้มาถัก x ลงในช่อง โซ่2เว้น1หลักมาลง F ในหลักถัดไปนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักไปอีก4หลัก รวมกับหลักนี้ก็เป็นหลักที่5แล้วเราก็จะมาวนทำแบบนี้อีกนะคะ ทำลายแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนมาถึง จุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราก็จะทำก่อนหน้านี้เราทำไป2หลักใช่ไหมคะเราก็จะทำอีก3หลักตรงนี้ F อีก3หลักก็จะพอดี5หลักเท่ากับตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปถัก มาถึงตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ เราถักมาถึงชุดสุดท้ายของลายตรงนี้นะคะ เพิ่งถัก F มาได้2หลักแล้วก็เหลืออีก1หลักค่ะ3หลักนะคะรวมกับ2หลักตรงนี้ก็เป็น5หลักค่ะ ก็ C จบแถวนะคะ ต่อไปเราจะมาถักลายแถวที่3นะคะอันนี้เป็นลายแถวที่1แถวที่2เราจะมาถักลายแถวที่3กันค่ะ โซ่2 F ลงไปในหลักที่ขึ้นโซ่ค่ะ มาร์กหลักเอาไว้นะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนที่ยังไม่รู้นะคะ เพื่อนก็เลยจะมาร์กไว้ให้ดูนะคะ ต่อไปเราก็จะถัก ไปอีก2หลักนะคะ F อันนี้ F หลักที่1เอ้ย F หลักที่2นะคะ หลักที่1เราถักไปแล้วนะคะ หลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3ค่ะ หลักที่3เราจะถักลงไปในช่องนะคะ ในช่องเนี่ยเขาจะมีโซ่2ใช่ไหมคะเราก็ถักให้มาชิดด้านโซ่1นะ ดึงให้ยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่า เขาจะโดนลังด้วยตัวนี้นะ ตัวช่อง นี่ค่ะ ก็จะได้3หลักแล้วค่ะ พอ3หลักเราก็ถักโซ่1แล้วก็มาถัก ลงในช่องตรงนี้นะคะ ช่องเล็กๆเนี่ยค่ะ ที่เราถักโซ่เอาไว้นะคะ ตอนนั้นเราถัก x เอาไว้นะคะ x โซ่ x แล้วก็มาลงในโซ่นะคะ โซ่ตรงนี้นะ ถัก F ลงมา1หลักค่ะ นี่นะคะ ตามด้วย1โซ่ค่ะ เราก็จะถัก พอได้โซ่หนึ่งแล้ว เราก็จะถัก F ลงในช่องนะคะ ชิดมาทางโซ่หลักที่2นะ นี่โซ่หลักที่1หลักที่2นะคะ ชิดมาทางโซ่หลักที่2นะคะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถัก F ไปอีก6หลัก รวมหลักนี้ก็จะเป็น7นะคะ เราก็นับหลักนี้เป็นหลักที่1ไปเลยค่ะ 1 2 หลักที่2ก็จะแทงตามปกติเลยนะคะ ผ่าน2เส้น 2 3 4 5 6เราก็จะวนมาทำแบบเดิมนะคะ พอถึงหลักที่7อะค่ะ ก็จะวนลงไปในช่องแบบเมื่อกี้นี้นะคะ ชิดมาทางริมทางด้านโซ่หลักที่1 เห็นไหมคะ ก็จะเหมือนตัวนี้เลย เราก็จะทำโซ่1ถัก F ลงในช่องโซ่ตรงนี้นะคะ ที่เป็น1โซ่ โซ่1ถัก F ลงในช่อง เน้นไปทางด้านริมของโซ่หลักที่2ค่ะ นี่นะคะ นับหลักนี้เป็นหลักที่1ถัก ไปทั้งหมด7หลัก อันนี้เป็นหลักที่1หลักที่2จะอยู่ริมตรงนี้นะคะ ก็คือหลักของตัวนี้ หัวหลักของตัวนี้ แทงผ่าน2เส้น อันนี้คือหลักที่2ถักมาให้ได้7หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7ก็จะอยู่ในช่อง แล้วก็ถักโซ่1ถัก F ลงในช่องโซ่ แล้วก็โซ่1ถัก F ลงในด้านริมตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ถักไปให้ได้7หลัก ทำแบบนี้วนมาเลยค่ะ จนมาถึงตรงที่เรามาร์กนะคะ มาถึงลายชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ผึ้งก็ถัก F มาได้3หลัก เหลืออีก1หลักตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นหลักที่4นะคะ รวมกับครั้งแรกที่เราทำเอาไว้3หลักก็จะได้7หลัก เราก็จบแถวได้เลยค่ะ ตัวลายของกระเป๋านะคะ จะมีอยู่3แถวค่ะ ลายของเขาจะมีอยู่3แถวนะคะ แถวที่1แถวที่2แล้วก็แถวที่3ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ3แถว แถวต่อไปเราจะถัก F ทุกหลักนะคะ เหมือนแถวนี้นะคะ เป็นการถัก F ปิด ตรงนี้1แถวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถัก F ปิด1แถวกันนะคะ เราถักลายได้3แถวแล้วนะคะ คือลาย1ชุด ต่อไปเราจะถัก F วนรอบค่ะ โซ่2แล้วก็ F ลงในหลักที่เราขึ้นโซ่นะคะ นี่เพิ่งขึ้นให้ดู ไม่ทั้งแถวนะ ไม่จบแถวนะคะ เพราะว่าเป็นการถัก F เหมือนกับตัวนี้เลยค่ะ เราก็ถัก F มาเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกหลักวนมาจนถึงหลักที่เรามาร์กเลย นะคะ F ตรงนี้เริ่ม F 3 หลัก พอในช่องเราก็ถัก F 1 หลักลงไปได้เลยค่ะ ตรงหลักเราก็ถัก F ลงไปตรงหัวหลัก นะคะ ผ่าน2เส้น ในช่องก็ 1F ค่ะ แล้วก็ ตรงลายทึบตรงนี้เราก็ถัก X ลงไปตรงหัวหลัก ทำแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ วนมาจนถึง ตรงนี้นะคะ หลักสุดท้ายแล้ว
ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ แถวที่เราถัก F นะคะ ก็ถักไปเพิ่มอีก1หลักนะคะ สุดท้ายตรงนี้ แล้วเราก็มาจบแถวค่ะ ผ่าน2เส้นแล้วก็จบแถวเลยนะคะ ต่อไปเราจะถักลาย ช่องลายแบบนี้นะคะ แต่เราจะขยับ ไม่ให้ลายมันตรงกันแบบนี้นะคะ ลายเขาจะอยู่สักหว่างตรงนี้นะ ลายชุดต่อไป เราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ มาทำในหลักที่2นะคะ อันนี้คือหลักแรกของเรานะคะ ปกติเราก็จะเลื่อนห่วงมา1หลักค่ะ เลื่อนห่วงก็ถัก C เลื่อนห่วงปกติได้เลยนะคะ ผ่าน2เส้นแล้วก็เลื่อนห่วงมาเลยค่ะ เลื่อนมาถักที่หลักนี้นะ แล้วก็ถักโซ่2ค่ะ แล้วก็ถัก F ลงในหลักที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้นี้ ตรงนี้ถือเป็นหลักแรกนะคะ ก็มาร์กไว้ค่ะ เราจะถักไปทั้งหมด7หลักนะคะ หลักนี้ถือเป็นหลักที่1ค่ะ ก็ถักเพิ่มไปอีก6นะคะ หลักที่2 3 4 5 6อีก1หลักนะคะ ทั้งหมด7หลัก1 2 3 4 5 6 7แล้วก็โซ่1ค่ะ เว้น1หลัก แล้วก็ถักในหลักถัดไป โซ่1เว้น1หลักถักในหลักถัดไป นี่นะคะ ลักษณะเราจะทำเหมือนกับแถวนี้เลยนะ แค่ว่าเราขยับลายมาให้อยู่ช่วงนี้นะคะ ลายเขาจะสับหว่างกัน ต่อไปเราก็จะถัก F เพิ่มไปอีก 6 หลักนะคะ ให้ได้ทั้งหมด 7 หลัก นับหลักนี้ไปด้วย พอได้ F 7 หลักแล้ว เราก็ถักโซ่ เว้น 1 แล้วก็ถัก F แล้วก็ถักโซ่นะคะ วนอยู่แบบนี้นะคะ วนเหมือนกับแถวนี้เลยนะคะ วนมาจนถึงตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงนี้นะคะ
ค่ะ เราถักมาตรงนี้ 7 หลักสุดท้ายนะคะ ต่อไปเราก็จะถักโซ่ 1 ค่ะ เราเหลือตรงนี้ 3 หลักนะคะ 1 2 3 ก็โซ่ 1 เว้น 1 หลักค่ะ เว้นหลักนี้มาลงในหลักนี้นะคะ แล้วก็โซ่ 1 ค่ะ เว้นหลักนี้มาลงตรงหลักนี้นะคะ ก็คือตรงที่เราจบเลยค่ะ ตรงที่เราจะจบแถวเลย โซ่ 1 แล้วก็จบแถวได้เลยค่ะ 2 เส้นนะคะ แทงเข้าไป 2 เส้น ควักไหมลอดผ่าน เราก็จะได้ช่องแบบนี้ 2 ช่องเหมือนกันนะคะ ค่ะ ข้างนี้ 7 ข้างนี้ก็ 7 ค่ะ ต่อไปเราจะไปขึ้นแถวใหม่นะคะ